สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
ถ้านายทำตัวเสียใจฉันฆ่าได้เลย วันนี้ได้เรื่องดีอีกแล้ว ฉันต้องไปแต่นางต่อไว้เจอกันนะ ได้รับการจริงๆ ถ้างั้น เรามาดำเนินพิธีกันต่อเลยที่รัก ผู้หญิงคนนี้เป็นนักแสดงสุดยอดแห่งวงการบันเทิงชัดๆ หมามีสุดยอด พิธีจะดำเนินต่อไปที่นี่ทุกคน มีใครมีเหตุผลที่จะคัดค้านอีกบ้าง นี่คำสั่งสุดท้าย ถ้าใครคิดจะมีปัญหาอีก ฉันจะส่งไปนอนกับเซบาสเตียน ข้ามไปตอนจบโดยตรง ได้เลยครับ ฉันจำได้ว่าเซบาสเตียนคือเสือดำที่หลินตู้เลี้ยงไว้ ทำไมพ่อลูกคู่นี้ถึงชอบสัตว์ป่าในสวรรค์หน้าแอฟริกาจัง โมนาลิซา งั้นตอนนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวจูบกัน เขาลังเล แม้เขาต้องดูเยือกเย็นและห่างเหิน แต่หูเขากลับแดง ทักษะลับ จูบเดียวเข้าจิตวิญญาณ หลิงตู้ลูกพี่ลูกน้องของฉัน ประธานบริษัทตระกูลหลิน ผู้นำของตระกูลหลิน ซึ่งเป็นตระกูลที่หนึ่งในเมืองหลวง แม้แต่ประธานาธิบดียังกลัวเขา แต่ตอนนี้เขาถูกภรรยาบังคับให้จูบ ปิดปากนะครับ คุณลุงใจเย็นก่อนนะครับ บ้า ระวังคำพูด อะไรเรียกบังคับ เว้ยเด็กคนนี้กล้ามาก แต่ก่อนนี้ฉันตั้งการทดสอบเล็กๆแกล้งว่าหลินจวนจะหายไป ชุดแต่งงานของเธอถอดยากมาก แต่มันก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเธอเลย ถ้าถอดมันออกง่ายอย่างรวดเร็วเราไปตามหาหลินจัวทันที เธอใส่ใจหลินจัวจริงๆ ไม่เหมือนผู้หญิงเห็นแก่ตัวหลายๆคนที่มาจากตระกูลร่ำรวย คนใจดีมีความรับผิดชอบ มีความกล้าหาญไม่ถูกจำกัดก็ไม่เป็นไร อาตู้ก็ขาดผู้หญิงผู้แกร่ง ไปดูแลเขา อีผู้หญิงนี่กระทบฝันฉัน ใจเราเกินไปหรือเปล่า งั้นเหรอ ก็ไม่ได้ใจร้อนเท่าไหร่แล้ว ฉันแค่อยากจูบคนนึงพอดีคุณมีปาก ฉันก็จูบแล้วกัน ว่าแต่ฟันของคุณเป็นกำแพงหรือไงคะ ลิ้นของฉันเข้าไปไม่ได้เลย น่าอายจัง เอออืม เอออืม จูบของเขารุนแรงมากเกินใช่ที่แล้ว เออ เออก็เขาโอ้ยขนลุกไปทั้งตัว โอ้ พี่จะจริงจังแล้วเหรอ จะแข่งกันเหรอ ลุงผมเจ็บนะ